สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาสอนวิธีแก้ไขในการสมัคร Google Adsense สมัครแล้วไม่ผ่านนะคะ มีวิธีแก้ไขอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะสมัคร Google Adsense นะคะ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. จะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะคะ และสะสมชั่วโมงของเพื่อนๆต้องได้ทั้งหมด 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถึงจะไปสมัคร Google Adsense ได้นะคะ หลายๆคนคงมีปัญหาเหมือนที่ขวัญเจอนะคะ กว่าขวัญจะ ลงสมัคร Google Adsense ได้เนี่ย ขวัญลงไปถึง 4 รอบด้วยกันนะคะ ลงถึง 3 รอบแล้วผิดนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่ ทำผิดไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าคลิปนี้ขวัญจะสอนนะคะว่า ทำผิดแล้วเราสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะคะ แล้วเพื่อนๆที่ลงไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่ผ่านนะคะ มันไม่ผ่านแล้วเขาให้เรายื่นเอกสารเพิ่มเติม เรามีวิธีแก้ไขอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญมีคำตอบให้เพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้จบนะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำตามที่ขวัญบอกได้เลยค่ะ มันไม่ยากนะคะทำทีละสเต็ปแล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน และเราก็จะเสียภาษีเพียงแค่ 5% ไปด้วยกันค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ขวัญฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องกินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปดูวิธีเข้าหน้า Google Adsense และเช็คดูว่าเราผิดตรงไหนนะคะ ส่วนหน้าแรกของ Google Adsense ของใครเป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ค่ะ อันนี้ใครจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะ เข้ามาที่หน้าบัญชีของเรานะคะ จัดการตรงบัญชี Google ค่ะ เข้ามาที่หน้าข้อมูลและการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณค่ะ เลื่อนหน้าจอลงมานะคะ จนเจอหัวข้อที่เขียนว่าภาษานะคะ และเปลี่ยนตามนี้เลยค่ะ เข้ามาที่ Google AdSense นะคะ และล็อกอินเข้ามาได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่เคยสมัครแล้วแต่ไม่ผ่านนะคะ จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ขวัญกรอกข้อมูลผิดค่ะ ใครที่ต้องการแก้ไขนะคะ ให้กดรูปถังขยะและลบทิ้งไปได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อการชำระเงินนะคะ และดูแบบฟอร์มที่เรากรอกไปนะคะว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษค่ะ แก้ไขชื่อและนามสกุลให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มไปกรอกรายละเอียดข้อมูลภาษีกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้ทำตามดังภาพเลยค่ะ เรายังอยู่ที่หัวข้อการชำระเงินนะคะ ให้ติ๊กตามหัวข้อและทำตามภาพได้เลยค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ ตรงจุดนี้เพื่อนๆห้ามกดผ่านนะคะ ถ้าพลาดแล้วจะต้องมานั่งแก้ใหม่ทีหลังค่ะ ชื่อและนามสกุลของเรานะคะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆเลือกประเทศไทยได้เลยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราได้เลยค่ะ ไปข้อที่2กันเลยค่ะ กรอกที่อยู่เป็นภาษาไทย หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เพื่อนๆเวลากรอกที่อยู่นะคะ ให้ความสำคัญด้วยนะคะ เพราะว่าขวัญก็พลาดมาแล้วตรงจุดนี้ค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเหมือนที่ขวัญพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ากรอกยังไงไม่ให้พลาดกันค่ะ ที่อยู่ในแบบฟอร์มนะคะ จะให้เรากรอก2ที่นะคะ ที่แรกจะเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ ส่วนจุดที่2นะคะ เป็นที่อยู่ที่ให้ส่งเอกสารมาให้เรานะคะ ช่องนี้ไม่ต้องติ๊กนะคะ หากเราต้องการให้ส่งเอกสารไปอีกที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้รอนิดนึงนะคะกำลังโหลดข้อมูลอยู่ค่ะ ไปต่อข้อที่3และทำตามได้เลยค่ะ ให้ติ๊กบทบัญญัติข้อ7วรรค1นะคะ และคลิกที่ช่องภาษี 0% ค่ะ ซึ่งจะเป็นอัตราส่วนลดสนธิสัญญาที่เขาลดให้เรานะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ให้เราคลิกทั้ง2ช่องเลยค่ะ เลือกบทบัญญัติข้อ 12 วรรค 2A ค่ะ และคลิก 5% นะคะ อัตราที่ลดตามสนธิสัญญาค่ะ ตรงช่องนี้นะคะ ให้เราเลือกทั้งสองช่องเลยค่ะ บทบัญญัติและวรรคนะคะ ให้เลือกข้อ 12 วรรค 2A ค่ะ อัตราภาษีคลิกที่ 5% ลดตามสนธิสัญญาค่ะ ช่องต่อไปนี้ก็ต้องติ๊กเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เขาให้เราติ๊กยืนยันที่เรากรอกเอกสารข้อมูลลงไปค่ะ ไปข้อที่ 5 กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะให้กรอกชื่อตามบัตรประชาชนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ตรงช่องนี้นะคะเป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเราเป็นคนลงนามสัญญานี้ค่ะ มาข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะ คือข้อที่ 6 ค่ะ ให้เพื่อนๆติ๊กช่องตามนี้ได้เลยนะคะ ก่อนคลิกส่งข้อมูลนะคะ ควรเช็คข้อมูลให้รอบคอบอีกทีนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ กดคลิกส่งได้เลยค่ะ หวังว่าเอกสารของเพื่อนๆจะมีหน้าตาแบบเดียวกับขวัญนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกๆคนค่ะ